สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า ดูต้นไม้อีกแล้วช่วงนี้ อันนี้กวนอิมพันมือ หรือว่าวาสนาเลื้อยนะเจ้า แต่ตังบ้านจะฮ้องวาสนาย้อย วาสนาเลื้อยอย่างเงี้ย แต่ตะกี้ไปหาข้อมูลมาละ หาบ่เจอ ว่าวาสนาย้อยเนี่ยนะเจ้า จริงๆ มันจะมีไหล่มันนี่นะคะ จริงๆ มันจะเป๋น ถ้าเฮาปลูกกระถางเนาะ ปลูกใส่กระถางแล้วก็มันจะมีตั๋วนี้ห้อยลงมา ก็จะฮ้องวาสนาย้อยตังนี้นะเจ้า อันนี้ดอกมันออกสวย สีขาวเล็กๆ เป๋นตระกูลว่านกาบหอยนี่แหละค่ะ เป๋นตระกูลว่าน เป๋นตระกูลผักปราบ กวนอิมพันมือ อันนี้ก่ำลังงามมาเจ้า แล้วก็ดอกหลายจ่อ มีดอกหลายช่ออยู่นะ เปิ้นปลูกเสริมสิริมงคล ปลูกเสริมโชคลาภกั๋นประมาณนั้นนะคะ ก็เป๋นไม้มงคลแหมอันนึ่ง ตี้จริงมันจะมีลายด่างด้วยนะคะ ลายด่างก็สวย อันนี้มีแมงหยังมาฮู้เกาะตวย แมงดำ ชอบฮ้องว่าแมงดำ ตี้แต๊มันจื้อแมงหยังบ่ฮู้ กล้องก็บ่โฟกัสเลย <laughs> แล้วก็ตี้แต๊มีปู๊นนำเจ้า ปู๊น ประมาณนี้ ดอกสวย ขาวดีค่ะ แบบ ถ้าเฮามองด้วยต๋าเปล่าตรงเนี้ย มันหลายกิ่งเนาะ มันจะแบบว่า ขาวเล็กๆ อะ มันสวยอะ เหมือนดอกยิปโซ เอ้ย ยิปซี กล้องบ่โฟกัสเลย <laughs> ต๋ายแต๊ มันไปโฟกัสอะไรไม่รู้ เดี๋ยวถ้ามันแน่นก็จะเริ่มขยาย จะเอาไปใส่ตี้อื่นพ่อง นี่ก็ประมาณนี้ ไร้สาระค่ะ ปามาชม ประมาณนี้ อันนี้หื้อดูแหมมุมนึ่งค่ะ อันนี้ก็คือเป๋นไหล่ตี้เขาย้อยออกมานะเจ้า นี่ดอก นี่นะคะ ดอกหลายก้านหลายกิ่ง พอเฮาดูรวมๆ กั๋นอี้ก็จะมีความสวยงาม ถ้ากระทบแสงหื้อหน้อยนี่สวยเจ้า แล้วแต่มุม ประมาณนี้ นี่ แบบนี้สวยไหม เออ นี่สวย โอ้ สวยเลย <laughs> โอเค ไปแล้วค่ะ ไร้สาระแต๊ๆ เลย